กลับเข้าสู่รายการ Sci Fighting with สู้วิทย์นะครับในช่วงที่ 2 นี้จะเป็นการแข่งขันอีกหนึ่งเกมนะครับที่มีคะแนนสำหรับทั้ง 2 ทีมเนี่ยเท่าๆกันก็คือ 30 คะแนน
10คะแนน
และเกมนี้มีชื่อว่ามินิเกม
เอาละครับถึงเวลาของมินิเกมกันแล้วและสิ่งของที่จะนำมาใช้ในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญ10 กองกองละ10 เหรียญด้วยกันครับซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าทางรายการจะมีเหรียญอยู่2ประเภทซึ่งก็คือเหรียญที่ถูกต้องหรือว่าเหรียญจริงจำนวน9กองและก็จะมีเหรียญที่ผิดปกติหรือว่าเหรียญปลอมจำนวน1กองด้วยกันซึ่งความแตกต่างของเหรียญทั้ง2ชนิดนี้นั้นจะแยกด้วยตาเปล่าไม่ได้อย่างแน่นอนครับโดยความแตกต่างก็อยู่ที่น้ำหนักของเหรียญโดยเหรียญจริงจะมีน้ำหนัก10 กรัมต่อเหรียญและเหรียญปลอมจะมีน้ำหนัก9 กรัมต่อเหรียญนั่นเองซึ่งนี่ก็จะเป็นข้อมูลเพียงอย่างเดียวที่น้องๆจะได้รับไปครับ พร้อมอุปกรณ์ช่วยซึ่งก็คือเครื่องชั่งน้ำหนักแบบดิจิตอลนั่นเองโดยหากน้องๆสามารถหากองเหรียญปลอมได้ถูกต้องจากการหยิบเหรียญมาชั่งเพียงแค่1ครั้งครั้งละกี่เหรียญก็ได้นั้นจะรับไปเลย30คะแนนถ้าชั่ง2ครั้งรับ20คะแนนชั่ง3ครั้งรับ10คะแนนชั่ง4ครั้งรับ5คะแนนและถ้าชั่งเกินไปมากกว่านี้จะไม่ได้รับคะแนนไปครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ทีมศรัทธาสมุทรจังหวัดสมุทรสงครามกันก่อนเลยครับ
พร้อมนะครับมีเวลา10 นาทีนะฮะ
พร้อมครับ ครับ
ขอให้โชคดีครับ30เต็มเต็มไม่เต็ม
เต็มค่ะ
เต็มครับ
มั่นใจมั่นใจจับเวลามาเลย
เริ่มกันแล้วครับกับเกมสุดท้าทายในวันนี้หาเหรียญปลอมซึ่งทีมนี้นี่ก็กำลังหาวิธีการคิดคำนวณต่างๆนานาอยู่ครับโดยเขาจะแยกกันหาและเลือกใช้วิธีที่ดีที่สุดเดี๋ยวมาฟังแนวคิดของพวกเขากันเลยครับ
คือกองแรกจะหยิบมา5กับ5คือกองหนึ่งเหรียญหนึ่งครับ
ครับ
ถ้าเกิดสมมุติว่ากองแรกถูกเนี่ยกองแรกมีเหรียญปลอมเนี่ย เราก็จะเอากองแรกมาแยกเป็น3กับ2สมมุติชั่ง3แล้วมันเหรียญปลอมอยู่ใน 3เราจะมาแยกออกมาเป็น2กับ1ครับ
มาทำต่อ ครับ อยู่ใน 3 นี้ เอาไปชั่งต่อ นะฮะ
เราจะพบว่าถ้าเกิดเรานำ2ไปชั่งเนี่ยถ้าเกิดมัน เป็นเหรียญที่ปกติถูกต้องเราก็เลือกอันนี้แต่ถ้าเกิดว่า
อ๋อ
เหรียญอันนี้ผิดปกติเนี่ยเราก็จะเลือกครั้งที่4ซึ่งได้5คะแนนก็ยังได้คะแนนอยู่ครับ
คือนั่นมีโอกาสที่ว่า
ได้คะแนนแน่ๆ
อาจจะได้คะแนนตอน4ครั้ง
ใช่
ครับ
หรืออาจจะได้คะแนนตอน
ครับ
ใช่ค่ะ
3หรืออาจจะได้คะแนนตอน2มีไหม
ตอนสองก็อาจ
ไม่มีครับแต่ว่า
ยังเนาะ
ครับครับ
เพราะว่ามันจะไปรวมอยู่3กับ2ใช่ไหม
ครับ
แหมวิธีของพวกเขานี่ต้องชั่งหลายครั้งซึ่งไม่ได้คะแนนเต็มอย่างแน่นอนครับโดยพวกเขาจะหยิบมากองละ1เหรียญและชั่งพร้อมกันทีละ5เหรียญครับซึ่งหากกองใดที่มีเหรียญปลอมอยู่น้ำหนักก็จะชั่งได้49กรัมและพวกเขาก็จะเลือกกองนั้นมาแบ่งเป็นกลุ่ม3เหรียญและกลุ่ม2เหรียญเพื่อลองชั่งและตัดทอนกลุ่มที่เป็นเหรียญจริงไปเรื่อยๆซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าพวกเขาจะโชคดีหาเหรียญปลอมเจอภายในการชั่ง4ครั้งหรือไม่ครับคุณผู้ชมลองคิดไปด้วยก็ได้นะครับว่าจะทำอย่างไรให้ชั่งครั้งเดียวแล้วรู้ทันทีว่าเหรียญกองใดเป็นเหรียญปลอมเดี๋ยวมาดูกันครับว่าการชั่ง5เหรียญครั้งแรกนี่จะมีเหรียญปลอมอยู่หรือไม่ซึ่งพวกเขานี่ก็ต้องแยกเหรียญแต่ละเหรียญออกเป็นกองๆไว้5กองครับเพื่อป้องกันความสับสนนั่นเอง
1 2 3 4 5
โอเคนะฮะ1 2 3 4 5ครับวางไปปึ๊บและน้ำหนักออกมาเป็น49ครับโอ้แสดงว่าอะไรฮะ
มีเหรียญปลอมอยู่ใน 5 เหรียญนี้ครับ
มีเหรียญปลอมอยู่ใน 5เหรียญนี้ค่ะ
เอาละครับรู้สึกว่าพวกเขาจะโชคดีเพราะเหรียญปลอมนั้นอยู่ใน5กองแรกที่นำมาชั่งนั่นเองซึ่งต่อไปก็ต้องมาแยกชั่งทีละ3เหรียญกับ2เหรียญนั่นเองครับ
ตอนนี้ใช้ไปแล้ว1ครั้งนะครับชั่งไปแล้วนะฮะ ไม่ได้30แล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
ลุ้นต่อไปครับ20คะแนนครับกับการชั่งครั้งที่2ครับจะได้หรือไม่ฮะ ทำไมถึงเลือก2ทำไมไม่เลือก3ครับ
เพราะว่าถ้าเกิด2ได้เนี่ยเราก็จะมีโอกาสเลยค่ะแต่ถ้าเกิด3เนี่ย
โอกาส
เราก็ยังโอกาสน้อยกว่า
น่าจะอยู่กองไหนฮะ
อยากให้อยู่กอง2ค่ะ
อยากให้อยู่กอง2อยากให้อยู่กอง2หมายถึงเหรียญนี้
เหรียญกับ 2
ใช่ค่ะใน1กับ 2
เหรอฮะ ถ้าแสดงว่าท่านนี้ชั่งได้19เป็นไปตามหวังนะฮะ
ก็ ครับ
ใช่ค่ะ
เอ้าเชิญ
ซึ่งถ้าเหรียญปลอมอยู่ใน2เหรียญนี้ก็จะทำให้เขาแยกได้เร็วขึ้นและมีโอกาสได้คะแนนไปมากกว่านั่นเองมาดูกันครับว่าพวกเขาจะโชคดีอีกหรือไม่
ได้เท่าไหร่ฮะ19ครับเอาละครับโอ้ย ตอนนี้หมายความว่าเหรียญปลอมอยู่ไหนฮะ
ใน 2 เหรียญนี้ค่ะ
อยู่ 1หรือ 2 ครับ
และก็ยังโชคดีครับเพราะมีตัวเลือกเหลือเพียง2เหรียญเท่านั้นซึ่งก็เป็นเหรียญตัวแทนจากกองที่1และกองที่2มาดูกันครับว่าพวกเขาจะทำยังไงกันต่อครับ
ตอนนี้มี20 คะแนนครับ
คิดว่า ค่ะ
ครับ
ถ้าเดาเลย20หรือ0
ยังไงเราก็ต้องรู้อยู่แล้ว
ยังไงฮะเดาเลยไหม
ถ้าเดา 20กับ0เลยนะ
มัน 50-50แล้วนะ 20กับ0
20 กับ 0
เลือกไม่เดาครับผมไม่เดา
20หรือ 10ไม่เดา
ผมเลือกที่จะชั่งดีกว่า
เอา10ใช่ไหมพร้อมแล้วเชิญครับ
ครับ
และกองที่เป็นเหรียญปลอมคือ ออกมา เป็น
เป็นกองที่2
กองที่ 2 ค่ะ
9 กรัมครับเอาละครับเอาละครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ตอบว่ากองเหรียญปลอมคือกองที่
2 ค่ะ
2 ครับ
2มั่นใจ
มั่นใจครับ
มั่นใจค่ะ
ถ้าหยิบยกมาทั้งกองเลยนะ
ครับ
มันต้องได้90กรัมถูกไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
เอากองที่2มาเลยครับ90กรัมถือว่าถูกนะฮะแต่ถ้าไม่ได้90ถ้าเกิดไปได้อย่างนั้นแสดงว่าเหรียญมีการสลับกันบ้างแล้ว
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
และนั่นก็จะไม่มีทางได้คำตอบเลยนะฮะ
ค่ะ
ก็ต้องมาเดาเลยนะครับเอาเชิญ
มาลุ้นกันครับว่าจะหาเหรียญปลอมได้ถูกหรือไม่ครับ
ออกมาเป็น90ครับโอ้โห สภาสมุทรครับรับไป10คะแนน
โอ้โหและก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับและใช้การชั่งไปถึง3ครั้งก็ตอบได้ว่าเหรียญปลอมนั่นก็คือกองที่2นั่นเองซึ่งทั้ง10เหรียญนี่ก็มีน้ำหนักรวมกันอยู่ที่90กรัมยินดีด้วยนะครับน้องๆคราวนี้มาดูทีมคูเมืองวิทยาคมกันบ้างซึ่งกองเหรียญปลอมนี่ก็จะถูกสับที่ไปแล้วครับ
กองมันจะแบบเหรียญหนึ่งอ่ะเหรียญหนึ่งอ่ะ
1
เก้ากำ แต่ละเหรียญนั่นคือเก่ากำในทั้งหมดมันมีจากอันโมหู
เออเออ
จุดถูกปะ
เฮ้ย
เอาเป็นแบบ
เราแข่งวิทย์สู้วิทย์อยู่
สมมติว่าสี่เป็นบอเอ ขันเท่าพอในกองนี่ เขาก็ยังเหลืออีก2เถื่อ เขาก็จะยังเหลืออีก2เถื่อที่จะค้นหา ว่ามันอยู่หม่องไหนเขาก็ต้องเดินทางสายกลางพระพุทธเจ้าสอนไว้
แหมและแนวคิดของพวกเขานี่ก็คล้ายกับทีมที่แล้วเลยนะครับโดยหยิบมากองละ1เหรียญแต่จะแบ่งชั่งทีละ4เหรียญ2ครั้งและ2เหรียญ1ครั้งโดยหากเขาสุ่มกองเหรียญที่ชั่งครั้งแรกได้ถูกต้องก็จะแบ่งชั่งเพื่อคัดเหรียญจริงออกไปจนเจอเหรียญปลอมนั่นเองแหมต้องบอกคุณผู้ชมไว้เลยนะครับว่าจริงๆแล้วมีวิธีในการชั่งเพียงครั้งเดียวแล้วรู้เลยครับว่าเหรียญปลอมอยู่กองไหน และครั้งแรกนี่เขาจะหยิบเหรียญจากกองที่ 4 5 6 และ 7 มาชั่งก่อนครับหากชั่งได้39 กรัมก็แสดงว่ามีเหรียญปลอมอยู่ในนี้นี่เองมาลุ้นกันเลยครับ
เป็นออกมาเป็น
39
39 ครับอ้าวเอาแล้วครับอยู่ในสี่กองนี้แน่นอนถูกไหม
เอ๊ะ สี่กองนี้
โอ้โหถือว่ามากับดวงเหมือนกันครับเพราะเขาสุ่มหยิบมา4กองแรกก็เจอเลยครับว่ามีเหรียญปลอมอยู่ในกองที่4ถึง7นี้นั่นเอง
บอกหน่อยสิ
ก็ถ้าตัวนี้เป็น10ถ้าตัวนี้เป็น20มันก็จะอยู่ใน6กับ7เราก็จะมาเสี่ยงว่า
ตัดออก โอเคอ่ะโอเค
ก็จะได้ 10
เอานี่ก็ได้
แสดงว่าลุ้น10คะแนน
ยังไง 10กับ 5นี่ต้องได้แน่นอน
โอเค
ต้องได้แน่นอน
เอามา
ได้แน่นอน
ไม่ลุ้น20เลยเหรอวางแผนให้ได้20ไหม
คือตอนนี้
ไม่มีแผนแล้วตอนนี้
เอาคะแนนดีกว่า
เอาลุยมา
ครั้งนี้จะแยกกองที่5และ6มาชั่งก่อนครับ
กี่กรัมครับออกมาเป็น
20.1 กรัม
20 กรัมครับ แสดงว่าอะไรฮะ
20 กรัมเหลือ2กองนี้คือ4กับ7กองที่4กับกองที่
เดี๋ยวสองกล่อง
เอา
เอาละครับชั่งกองที่5และ6ได้20 กรัมพอดีแสดงว่าเหรียญปลอมนี่น่าจะอยู่ที่กองที่4หรือไม่ก็7นี่แหละครับ
เดาจะลุ้น
มันก็ต้องเดา
20แต่เดาเนี่ย ไม่ได้20ถ้าผิดก็ศูนย์เลยนะ
ผิดก็ศูนย์เหรอคะ
ศูนย์เลยเหรอ
ผิดศูนย์เลยครับ
ทำไมถึงศูนย์ก็ยังไม่ถึง5 ครั้ง
ก็ตอบแล้วฮะตอบผิดไง
ตอบแล้วนานเอา10ดีกว่าเอพี่
เอาสิบ
เอาเหรอฮะ
บอกเอา10 เอา10
แหมสุดท้ายเขาก็เลือกชั่งเพื่อความชัวร์ครับโดยจะชั่งครั้งที่3โดยเหรียญจากกองที่7นั่นเอง
ออกมาเป็น10 กรัมครับเอาละครับ
กองที่ 4ตอบ ขอตอบ
เอาละครับตอนนี้บอกว่ายังไงฮะ
กองที่ 4
กองที่สี่
กองที่4นะครับ ถ้าสมมุติว่าเกิดชั่งกองที่4แล้วถ้าเหรียญนี้ยัง10 กรัมอยู่นั่นแสดงว่าผิดนะ เพราะตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะเหรียญไหน
ตอบมาแล้วครับว่ากองที่4นี้จะใช่เหรียญปลอมหรือไม่
10
10แล้วศูนย์
ขอ10
ออกมาเป็น
ต้องชั่งได้90 กรัมถึงจะได้คะแนนนะครับเนี่ย
ออกมาเป็น90ครับโอ้โห และคูเมืองวิทยาคมครับรับไป10คะแนน
และก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ 10 คะแนนที่ได้ไปด้วยครับ และครั้งนี้กองเหรียญปลอมก็คือกองที่ 4 นั่นเองครับคุณผู้ชม และวิธีการจะหาเหรียญปลอมให้ได้คะแนนเต็ม 30 คะแนนโดยการชั่งเพียงครั้งเดียว ก็มีวิธีดังต่อไปนี้ครับ ซึ่งคุณผู้ชมทราบอยู่แล้วว่าน้ำหนักของเหรียญจริงมีอยู่ 10 กรัม และเหรียญปลอมอยู่ที่ 9 กรัม ซึ่งวิธีการก็คือให้หยิบเหรียญจากกองที่ 1 1 เหรียญ กองที่ 2 หยิบ 2 เหรียญ ไปเรื่อยๆจนถึงกองที่ 10 ให้หยิบ 10 เหรียญ เมื่อนำมารวมกันจะได้ทั้งหมด 55 เหรียญ หากทุกกองเป็นเหรียญจริงหมดก็จะต้องมีน้ำหนัก 550 กรัม แต่เนื่องจากมี 1 กองที่เป็นเหรียญปลอม ดังนั้นเราจะดูจากน้ำหนักที่ขาดไปนั่นเองครับ เช่น ชั่งได้ 546 กรัม แสดงว่าขาดไป 4 กรัม เหรียญปลอมก็จะอยู่ที่กองที่ 4 นั่นเอง